南无汉来南那多来呀耶南无阿利耶波罗揭谛，娑婆来耶菩提萨埵波耶摩诃萨埵波耶摩诃迦卢尼迦耶。
หน่ำซิ้งปักเต้า หน่ำซิ้งปักเต้า เป็นชื่อเรียกของกลุ่มดาวทั้งสอง คือกลุ่มดาวเหนือ หรือปักเต้าแชกุน และกลุ่มดาวใต้ หรือหนำเต้าแชกุน ปักเต้าแชกุน หรือเป่ยเต้าซิงจิน หรือเป่ยเต้าชี่เอียนซิงจิน เทพเจ้าแห่งดาวเหนือ ทรงถือบัญชีการเกิดของมนุษย์ ทรงมีหน้าที่ในการคอยดูชีวิตของมนุษย์แต่ละคนว่ามีอายุยืนเพียงใด คอยถ่วงเวลาการถึงแก่ความตาย ทรงคอยขับไล่บาปกรรมและการเป็นหนี้สินของคน ทรงดูแลเรื่องน้ำทั่วโลก ทรงรับพระบัญชาจากเทพเจ้าสูงสุดซานฉิงทั้งสามองค์ และเทพเจ้าหยกอ๋องซองเต ในการโคจรของดาวทั้งเจ็ดดวง คือพระอาทิตย์ พระจันทร์ พลูโต อังคาร ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวพุธ รวมเรียกว่าฉีเจิ้ง เทพเจ้ากลุ่มดาวทั้งเจ็ดดวงในกลุ่มเป่ยโต่วหรือดาวเหนือคือ ดวงที่หนึ่ง เทียนสู้เอี้ยงหมิงตันหลางไท่ซิงจิน รับผิดชอบการเคลื่อนของนักษัตรปีชวด ดวงที่สอง เทียนเซียนอิงจิงจูเหมินเหวียนซิงจิน รับผิดชอบการเคลื่อนของปีนักษัตร ปีฉลูและปีกุน ดวงที่สาม เทียนจีเจินเหรินลู่คุนเจินซิงจิน รับผิดชอบการเคลื่อนของนักษัตรปีขาลกับปีจอ ดวงที่สี่ เทียนเฉียนเสียนหมิงเหวินจีหนิวซิงจิน รับผิดชอบการเคลื่อนของนักษัตรปีเถาะกับปีระกา ดวงที่ห้า เทียนเหิงตันเอียนเหรินเจิงกานซิงจิน รับผิดชอบการเคลื่อนของนักษัตรปีมะโรงกับปีวอก ดวงที่หก ไข่เอียงเป่ยจีอู่จีจีซิงจิน รับผิดชอบการเคลื่อนของนักษัตรปีมะเส็งกับปีมะแม ดวงที่เจ็ด เหยากวงเทียนชงปัวจุนกวนซิงจิน รับผิดชอบการเคลื่อนของนักษัตรปีมะเมีย เทพปักเต้าแชกุน คือเทพที่อยู่ในรูปทางด้านซ้ายมือ หนำเต้าแชกุน หรือหนานเต้าซิงจิน หรือเทพเจ้าหนานเต้า หรือเทพเจ้าแห่งทิศใต้ หรือหนานเต้าหลี่ซีซิงจิน หรือเทพเจ้าแห่งความมีอายุยืนแห่งดินแดนสวรรค์ทิศใต้ มีการบูชาพระองค์เพื่อให้ตนเองมีอายุยืนยาว ให้พระองค์ช่วยหยุดความตาย ขจัดความไม่มีโชคหรือโชคร้ายออกไปจากตน แล้วนำโชคดีเข้ามาสู่ตน พระองค์ประทับอยู่ที่ดินแดนขั้วโลกใต้ ทรงช่วยเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ทั้งสามที่เรียกว่าซานฉิง และทรงช่วยเทพเป่ยโต่วซิงจิน หรือปักเต้าแชกุนในการดูแลเรื่องการถือกำเนิดของมวลสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนการสิ้นอายุขัยของพวกเขาเหล่านั้นด้วย เทพเจ้าแห่งดาวใต้มีกลุ่มดาวอยู่หกดวง คือ ดวงที่ 1 เทียนฟู่ซื่อหมิงซิงจิน ดวงที่ 2 เทียนเซียงซือลู่ซิงจิน ดวงที่ 3 เทียนเหลียงเอียนโซ่ซิงจิน ดวงที่ 4 เทียนทงอี้เซียนซิงจิน ดวงที่ 5 เทียนสู้ตู้เอ้อซิงจิน ดวงที่ 6 เทียนจีซังเซินซิงจิน เทพหนำเต้าแชกุน คือองค์ที่อยู่ทางด้านขวามือของรูป สำหรับเรื่องราวของเทพปักเต้าแชกุนและหนำเต้าแชกุนมีดังนี้ ในพิธีกินเจเดือน 9 หลายต่อหลายแห่งได้บูชาเทพสำคัญของศาสนาเต๋าสององค์ นั่นคือ เทพหนำเต้าแชกุนและปักเต้าแชกุน เทพทั้งสององค์นี้จะประดิษฐานคู่กัน โดยเรียกรวมกันว่าหนำซิงปักเต้า หรือหนำปักแชกุน รูปประติมาของเทพหนำเต้าแชกุน เป็นรูปชายชรา หนวดยาวขาว หน้าตายิ้มแย้ม ในมือถือบัญชีคนเกิดและพู่กัน ส่วนรูปประติมาขององค์เทพปักเต้าแชกุน เป็นรูปชายหน้าดำขึงขัง ในมือถือบัญชีคนตาย จึงมีคำกล่าวของคนโบราณเกี่ยวกับเทพเจ้าทั้งสององค์นี้ว่า หนำซิงจู้แซ ปักเต้าจู้ซี่ แปลว่า เทพหนำเต้าแชกุนลิขิตเกิด เทพปักเต้าแชกุนลิขิตตาย เกี่ยวกับเทพทั้งสององค์นี้ มีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า ในสมัยสามก๊ก ง้วนเถียว เด็กหนุ่มอายุ 19 ปี ได้ยินคำทักของกวงหลูว่าอีกไม่นานง้วงเถียวจะต้องชะตาขาด จึงแนะนำให้ง้วงเถียวจัดเตรียมสุราและเนื้อกวางย่างนำไปให้ชายสองคนที่เดินหมากอยู่ใต้ต้นไม้บนเขาในยามวิกาล และกำชับว่ามิให้พูดอะไร ต่อเมื่อสุราหมดแล้วและชายทั้งสองถาม ท่านจึงค่อยร้องขอต่ออายุ ง้วงเถียวทำตามที่กวงหลูแนะนำทุกอย่าง โดยไปตามเวลาและสถานที่ที่กวงหลูแนะนำ และเอาแต่รินสุราไม่พูดอะไร จนเมื่อชายที่นั่งทางด้านเหนือนึกได้ว่ามีคนอยู่ข้างๆ จึงถามขึ้นว่า เจ้ามาทำอะไร ง้วงเถียวไม่พูดอะไร ได้แต่คุกเข่าโค้งคำนับ จึงปรึกษากับชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งนั่งทางด้านใต้ว่า เมื่อครู่พวกเราได้ทานสุราอาหารของมนุษย์ เห็นสมควรที่จะต้องช่วยเหลือเขา จึงเอาบัญชีคนตายขึ้นมาดู พบว่าง้วงเถียวมีอายุเพียง 19 ปี และจะสิ้นอายุขัยในไม่ช้านี้ ชายที่นั่งอยู่ทางใต้จึงขอดูบัญชีนั้นบ้าง และช่วยแก้ตัวเลขอายุขัย พร้อมกล่าวกับง้วงเขียวว่า ให้เจ้ามีอายุขัย 90 ปี ง้วงเขียวกล่าวขอบคุณและอำลาจากไป ต่อมาได้ทราบจากกวงหลูว่า ชายที่นั่งอยู่ทางด้านเหนือคือปักเต้าแชกุน ส่วนชายที่นั่งอยู่ทางด้านใต้คือหนำเต้าแชกุน ฉะนั้นในพิธีกินเจเกือบทุกแห่งทั้งในกรุงเทพและทางภาคใต้ จึงได้อัญเชิญเทพปักเต้าแชกุนและหนำเต้าแชกุน มาเข้าร่วมในพิธีกินเจด้วย เพราะเทพทั้งสองมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับดวงดาว อีกทั้งเป็นผู้ดูแลชะตาชีวิตของมนุษย์ในโลก ผู้คนจึงนิยมกราบไหว้เพื่อขอพรให้ตนเองและครอบครัวมีอายุยืนยาว
南无汉来南那多来呀耶南无阿利耶波罗揭谛娑婆来耶菩提萨埵波耶摩诃萨埵波耶摩诃迦卢尼迦耶安萨婆来发。